ต้นอะไรวะสวยดีวะ ปลาขยับไปเลยเนี่ย กัด เยี่ยมมา เยี่ยมมา อุ้ยกัดโอ้กัดไม่โดน เยี่ยไปเลย เยี่ยมมา ปลาไม่ มันเห็นคน ปลาแม่งตัวเหลือแต่ตัวเท่านี้ อุ้ย กัดอะไรมันวะ เปียบไป อุ้ย มันคาบไปแล้วนะ อุ้ย แน่นตึกเลยใสสวยด้วย ใสสวยครับผม บอกแล้วมันจะแอบเอาตามเนี่ยครับร่องอย่างเงี้ยไซส์โอเคเลยเจ้ากัดเป็นเจ้ายักษ์ยางครับผม นี่หนึ่งแต้ม ใช้สวยเลย <laughs> ดู ไซส์ประมาณครึ่งโลได้เลยครับผมเนี่ย นี่ครับโอ้โห โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับมันเป็นทางน้ำไหลนะเมื่อกี้ตัวเงินตัวทองเลื้อยมันลงตัวนะแต่ปลามันเลื้อยออกดักอยู่ช่องเนี่ยครับเนี่ยดักตามช่องมาตีไปตีมากัดจนได้ครับผม โอเคครับผมสุดยอดมากครับ